ครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับ unbox ตัว game Red Dead Redemption 2 นะครับ บนแพลตฟอร์ม PS4 นะครับ อันนี้ผมได้มาช่วงลดราคานะครับในช่วงปลายปีนะครับที่เขา จัดโปรโมชั่นกันลดแหลกมากๆเลยนะครับของ PS4 นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox ให้ดูนะครับว่า ตัว game มันจะมาพร้อมโค้ดไหมผมซื้อมาในช่วง ปลายปีนี้นะครับ ดูว่ามันจะมีโค้ดมาให้ไหมนะครับเริ่มแกะกันเลยนะครับ มาครับทีนี้ ขออนุญาตก่อนนะครับ เสียเวลาในการแกะนิดนึงครับ ผมเพิ่งได้ของมาครับวันนี้ เอาละครับ เอาละครับ Red Dead Redemption 2 นะครับ game นี้ ได้มาช่วงลดราคาครับ เป็นหนึ่งใน game ที่ผมกะจะเอาไว้เล่นบน PS5 นะครับ บน PS5 นะครับสำหรับ game นี้นะครับ อยากจะรู้ว่า frame rate มันจะนิ่ง มากแค่ไหนนะครับ game นี้ ขอแกะกันเลยนะครับ แพ็คอย่างดีเลยนะครับเนี่ย โอ้โหแพ็คดีมากเลยครับ กรีดเลยก็แล้วกัน แกะยากจริงๆครับ แพ็คอย่างแน่นหนา ร้านนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ เรียบร้อยครับทีนี้ Red Dead Redemption 2 นะครับ PlayStation 4 ครับ game นี้ ไม่ได้มีเครื่องหมาย Only PlayStation นะครับ ตัวนี้ลงให้ทั้ง Xbox นะครับ มี Xbox ด้วย ด้านหน้ากล่อง ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าย Rockstar นะครับ ค่ายของ GTA นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องงานเรื่องกราฟิกนะครับ เกมนี้เป็นแนว Open World นะครับ ด้านหลัง มาในรูปแบบของ คาวบอยนะครับ PlayStation 4 มีฟีเจอร์ ออนไลน์ด้วยนะครับ เกมนี้ เล่นได้1คนนะครับ การติดตั้งก็อยู่ที่ประมาณ 105 กิกนะครับ ออนไลน์ก็เล่นได้โอ้มากเลยทีเดียวนะครับ ให้แผ่น Blu-ray มา 2 แผ่นนะครับ น่าจะเป็น กรณีเดียวกับ The Last of Us Part 2 นะครับ การประมวลผล นะครับเนี่ย ต้อง PS4 Pro ขึ้นไปนะครับ เกมนี้ไม่มี ภาษาไทย นะครับ มีแต่ English แล้วก็ ภาษาจีนนะครับ อังกฤษกับจีน ไม่มีภาษาไทย นะครับ แผ่นเป็นแผ่นโซน 3 นะครับ เกมนี้ ยังไม่เคยเล่นครับเกมนี้ กะว่าจะรอเล่นบน PS5 นะครับ แกะด้านในกันเลยนะครับทีนี้ Red Dead นะครับ Redemption ดูด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะให้โค้ดมาให้ด้วยนะครับ ผมคิดว่านะ ขออนุญาตดูก่อนนิดหนึ่งนะครับจริงๆด้วยครับ ให้โค้ดมาจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังของเรา ประมาณนี้การติดตั้งการดาวน์โหลดอะไรนะครับ มีวิธีการด้วยหน้าปกก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะมีตัวอะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นแผนที่นะครับในเกมนะครับ เป็นเมือง โอ้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ แผนที่เมืองในเกม เอาไปติดเป็นโปสเตอร์บนฝาผนังก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วแต่ความชอบครับ แผ่นนะครับ Blu-ray ให้มา 2 แผ่นนะครับ มี Data Disc แล้วก็ Play Disc ครับ ตัวนี้ นี่คือแผ่นแรกครับ หลังจากนั้นก็ลงแผ่น 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การแกะกล่อง Unbox Review ตัว Red Dead Redemption 2 นะครับ บน PS4 นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ ฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ จะเกี่ยวกับคอนโซล ทั้ง PS4 PS5 ก็มีอุปกรณ์อะไรก็จะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องงานนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ